ครับสวัสดีครับเพชรกันทัดเอ็มยูเดนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
แต่ไฟต์นี้เรามาแทนเนาะ
ครับ
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัวเราตอนแรกเรามีรายการวันที่13ครับ
อ๋อแล้ว
13 เดือนหน้าเลยเราก็ซ้อมมาเรื่อยๆที่13เขาเลื่อนก็เลย
ตอนนี้
มา30แล้วก็เลื่อนมานี่อีก
แล้วอย่างวันนี้เรารู้ตัวกี่วันที่มาไฟต์นี้
2 อาทิตย์กว่าๆ
2 อาทิตย์อ๋อ2 อาทิตย์
แต่เราซ้อมมาเรื่อยๆครับซ้อมมาใช่ครับ
เราซ้อมอยู่แล้วจริงๆเรามีรายการอยู่แล้วตอนนี้พอเขาเร่งมาก็เลยแบบ
ใช่ครับ
ล่นลงมาเรื่อยๆเลย
ครับ
ก็เลยดีหน่อย
ครับ
นะ
ใช่
แล้วตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ FA Group ครับ
มีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกคมอาวุธครับแล้วก็ฝรั่งช่วงนี้เขาเริ่มเปิดขายใช่ครับ
ก็คือพวกในค่ายที่อยู่ใช่ไหมก็ช่วยๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับย่าง 22สูง175ครับ
เราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับอย่างไฟนี้
ตอนนี้ 79ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับทะเลทอง
ครับ
เคยเจอกันปะ
ยังไม่เคยเจอ
เป็นไฟแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
อะไรนะ
ได้ศึกษาเกมการต่อยของพี่ไหม
ก็ได้ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็เป็นมวยบูดุดันครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เราต้องไปแก้สถานการณ์อีกทีครับ
ก็คือดูตรงนั้นนะ
นี่ยังไป
ใช่ครับ
แล้วอย่างไฟล่าสุดที่เราต่อยไว้เนี่ยก่อนเป็นโควิดเลยเรา
กำชับ
ครับ
ต่อยไว้ที่ไหน
ที่อตกครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นชนะครับ
ชนะใครมาวันนั้น
ชนะลุงรัฐครับ
เวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อย149 ปอนด์ครับ
แล้ววันนี้ต่อย100
160
อ๋อก็คือปล่อยต่อยกันมาเลย
ครับ
แล้วพอวันนั้นต่อยเสร็จนั่นเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
10 เดือนครับ
10 เดือนก็ดูหุ่นนะอันนี้ขอดูหุ่น
ครับ
ครับ
โหผมเห็นยังตกใจเลย
โปรแกรม โปรแกรมเดิมเราเจอใครนะ13ตั้งแต่ประกบมา
เออสอนขาวครับ
อ๋อก็เลื่อนมา
ครับ
ก็เลยคือมาวันนี้เลยเนาะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
70 กว่าไฟต์ครับ
70 กว่าไฟต์เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ เป็นคนโคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากคนโคราชครับแฟนคลับทุกคนครับ FC ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
อย่างที่แน่นอนร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ดีเนาะ
โอเคขอบคุณครับ